สวัสดีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทุกคน วันนี้เรามาเจอกันในวิชาเศรษฐกิจพอเพียง ในหน่วยที่ 2 ระบบเศรษฐกิจของไทย ในการศึกษาในระบบออนไลน์เราก็ได้เรียนกันทุกๆวิชา เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องทำกิจกรรมส่งให้เป็นที่เรียบร้อย ในวิชานี้ก็เหมือนกันในกิจกรรมที่ผ่านมาขอให้นักเรียนส่งทุกคนก็แล้วกัน ส่วนคะแนนนั้นจะมากน้อยก็ตามส่วนที่เราได้ทำกัน หน่วยที่ 2 นั้นเป็นเรื่องของระบบเศรษฐกิจ ระบบเศรษฐกิจหมายถึงการรวมตัวกันเป็นกลุ่มของเศรษฐกิจ ซึ่งประกอบด้วยบุคคลหรือสถาบันที่ทำหน้าที่เฉพาะอย่างในทางเศรษฐกิจ ใช้หลักการแบ่งงานทำตามความถนัด มีการปฏิบัติภายใต้ระเบียบกฎเกณฑ์นโยบาย และแนวทางการปฏิบัติที่คล้ายคลึงกัน หน่วยเศรษฐกิจคือหน่วยงานที่มีอยู่ในระบบเศรษฐกิจ จะทำหน้าที่เกี่ยวกับกิจกรรมที่สำคัญทางด้านเศรษฐกิจ อันได้แก่การผลิตการบริโภค และการแจกจ่ายสินค้าและบริการ ระบบเศรษฐกิจแบ่งเป็น 3 ระบบด้วยกัน 1. ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมเป็นระบบเศรษฐกิจที่เปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไป เลือกตัดสินใจดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจตามความเหมาะสม ตามความสามารถโอกาสของตน อาศัยตลาดและราคาในการเลือก โดยรัฐหรือเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางมีบทบาทเกี่ยวข้องน้อยมาก ข้อดีของระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม 1. เศรษฐกิจและปัจจัยการผลิตเป็นของเอกชน 2. เอกชนเป็นผู้ดำเนินการกิจกรรมทางเศรษฐกิจ โดยผ่านกลไกราคาและมีกำไรเป็นแรงจูงใจ 3. มีการแข่งขันเป็นรากฐานของระบบเศรษฐกิจ 4. รัฐไม่เข้าแทรกแซงทางเศรษฐกิจ มีบทบาทเพียงการรักษาความสงบเรียบร้อย ความยุติธรรม 5. ประชาชนสามารถใช้ความรู้ความสามารถ โอกาส ความคิดริเริ่มของตนในการผลิตและบริโภค เพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจของตนได้อย่างเต็มที่ ข้อเสียของระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม 1. เนื่องจากความสามารถและโอกาสของบุคคลที่แตกต่างกันทำให้มีระดับรายได้แตกต่างกันนำไปสู่ปัญหาการกระจายรายได้ระหว่างคนรวยและคนจน 2. การผลิตในระบบทุนนิยมเป็นที่มาของการแข่งขันการผลิตนำไปสู่การทำลายทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติจนกลายเป็นปัญหาของโลกในปัจจุบัน 2. ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมเป็นระบบเศรษฐกิจที่รัฐเป็นเจ้าของ ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมมี2รูปแบบดังนี้ 2.1 ระบบเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์ ระบบเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์เป็นระบบเศรษฐกิจที่รัฐบาลเป็นเจ้าของทรัพยากรต่างๆของประเทศ ซึ่งรวมทั้งปัจจัยการผลิตทุกชนิด เอกชนไม่มีกรรมสิทธิ์ตลอดจนเสรีภาพที่จะเลือกใช้ปัจจัยการผลิตได้ รัฐบาลทำหน้าที่เป็นผู้ประกอบการและทำหน้าที่จัดสรรทรัพยากรต่างๆให้กับหน่วยธุรกิจ และครัวเรือน การผลิตและ บริโภคจากคำสั่งของรัฐบาล กลไกราคาไม่มีบทบาทในการแก้ไขปัญหา การแก้ไขปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจกระทำโดยรัฐบาล จะมีลักษณะเด่นอยู่ที่การรวมอำนาจอยู่ที่ส่วนกลาง ข้อดีของระบบเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์ 1. เป็นระบบเศรษฐกิจที่ช่วยลดปัญหาความเหลื่อมล้ำทางฐานะและรายได้ของบุคคลในสังคม 2. ระบบเศรษฐกิจนี้เอกชนจะทำการผลิตและบริโภคตามคำสั่งของรัฐ 3. ผลผลิตที่ผลิตขึ้นมาจะถูกนำไปส่วนกลาง และรัฐบาลเป็นผู้จัดสรรหรือแบ่งปันสินค้าและบริการดังกล่าว ให้ประชาชนแต่ละคนอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่มีการได้เปรียบหรือเสียเปรียบ ข้อเสียของระบบเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์ 1. ประชาชนไม่มีเสรีภาพในการเลือกสรรบริโภคสินค้าและบริการต่างๆตามความพอใจ เพราะรัฐบาลจะเป็นผู้กำหนดสินค้าและบริการต่างๆให้กับประชาชนผู้บริโภคตามความเหมาะสมและความจำเป็น 2. ประชาชนไม่มีกรรมสิทธิ์ในการถือครองและเป็นเจ้าของทรัพย์สิน ซึ่งสามารถนำไปผลิตสินค้าและบริการต่างๆ 3. ประชาชนไม่มีเสรีภาพในการเลือกทำงานหรืออาชีพตามอำเภอใจ 4. สินค้ามีคุณภาพไม่ดีเท่าที่ควรเนื่องจากผู้ผลิตขาดแรงจูงใจ และการใช้ทรัพยากรทางเศรษฐกิจ อาจเป็นไปอย่างไม่มีประสิทธิภาพเนื่องจากรัฐบาลไม่สามารถที่จะมีข้อมูลข่าวสารที่สมบูรณ์ทุกๆเรื่อง 2.2 ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมเสรี ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมเป็นระบบเศรษฐกิจที่รัฐบาลเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิต วางแผนและควบคุมการผลิตบางประเภท โดยเฉพาะการผลิตที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกันของประชาชน เช่นการสาธารณูปโภคต่างๆ สถาบันการเงิน ป่าไม้ เอกชนถูกจำกัดเสรีภาพในกิจกรรมทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะส่วนที่เป็นผลประโยชน์ของส่วนรวม ดำเนินการได้เพียงอุตสาหกรรมและเกษตรกรรมขนาดย่อม ทั้งนี้เพื่อแก้ปัญหาความแตกต่างด้านฐานะระหว่างคนรวยและคนจน ข้อดีของระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม 1. รัฐควบคุมการดำเนินกิจกรรมของเศรษฐกิจ มีการวางแผนจากส่วนกลาง 2. ความเสมอภาคด้านฐานะทางเศรษฐกิจของบุคคลในสังคม ประชาชนได้รับสวัสดิการจากรัฐบาลกลางโดยเท่าเทียมกัน และสามารถนำกำหนดนโยบายเป้าหมายตามที่รัฐบาลต้องการได้ ข้อเสียของระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม 1. ประชาชนขาดแรงจูงใจในการทำงาน 2. เศรษฐกิจของประชาชนอาจเผชิญวิกฤตหากรัฐกำหนดความต้องการผิดพลาด 3. การไม่มีระบบแข่งขันแบบทุนนิยมทำให้ไม่มีการพัฒนาสินค้าและบริการใหม่ๆ 3. ระบบเศรษฐกิจแบบผสม ระบบเศรษฐกิจแบบผสมเป็นระบบเศรษฐกิจที่ผสมระหว่างทุนนิยมกับสังคมนิยม มีรัฐเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตหรือควบคุมการผลิตขนาดใหญ่ แต่ปัจจัยการผลิตส่วนใหญ่เป็นของเอกชน การกำหนดราคาขึ้นกับกลไกแห่งราคาของตลาด เอกชนมีเสรีภาพ มีการแข่งขันแต่รัฐอาจแทรกแซงการผลิตได้บ้าง รัฐดำเนินกิจการบางอย่างในรูปของรัฐวิสาหกิจ เช่น สาธารณูปโภค มีการวางแผนจากส่วนกลางและมีสวัสดิการจากรัฐ <coughs> ข้อดีของระบบเศรษฐกิจแบบผสม 1. เป็นการยกฐานะของคนในสังคมให้เท่าเทียมกันและเป็นการแลกเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง 2. ทุนนิยมเป็นแบบสังคมนิยมโดยสันติวิธีทางรัฐสภา 3. รายได้ถูกนำมาเฉลี่ยให้ผู้ทำงานตามกำลังงานที่ได้กระทำมิใช่ตามความจำเป็นทำให้แรงจูงใจในการทำงานจึงดีกว่าระบบอื่น 4. เอกชนมีบทบาททางเศรษฐกิจมีการแข่งขันสูง สินค้าจึงมีคุณภาพสูง ผู้บริโภคมีโอกาสเลือกสินค้าได้มากมาย ข้อเสียของระบบเศรษฐกิจแบบผสม 1. ระบบนี้มีการวางแผนเพียงบางส่วน จึงอาจจะไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอในกรณีที่ต้องการเร่งรัดพัฒนาเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว 2. การควบคุมกิจกรรมทางเศรษฐกิจบางส่วนโดยรัฐเป็นเครื่องกีดขวางเสรีภาพของเอกชน 3. การวางแผนจากส่วนกลางเพื่อประสานประโยชน์ของรัฐบาลเข้ากับเอกชน ให้เกิดผลดีแก่ส่วนรวมอย่างแท้จริงได้ยาก 4. นักธุรกิจขาดความมั่นใจในการลงทุน เพราะไม่แน่ใจว่าอนาคตกิจกรรมของตนจะถูกโอนเป็นของรัฐหรือไม่ ระบบเศรษฐกิจของไทยเป็นแบบระบบเศรษฐกิจแบบผสม ระบบเศรษฐกิจแบบผสมเป็นระบบเศรษฐกิจที่มีลักษณะผสมผสานระหว่างระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม กับระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม กล่าวคือภายใต้ระบบเศรษฐกิจแบบผสมทั้งรัฐบาลและเอกชนต่างมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจ ปัจจัยการผลิตมีทั้งส่วนที่เป็นของรัฐบาลและเอกชน ส่วนที่เป็นแบบทุนนิยมคือเอกชนมีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินบางอย่าง มีเสรีภาพในการเลือกผลิตหรือบริโภค ใช้ระบบของการแข่งขันกลไกราคาเข้ามาทำหน้าที่จัดสรรทรัพยากร ส่วนที่เป็นแบบสังคมนิยมคือรัฐบาลเข้ามาควบคุมหรือเข้ามาดำเนินกิจการที่มีความสำคัญต่อความเป็นอยู่ของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ เช่นกิจการสาธารณูปโภค อุตสาหกรรมหลัก และอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ต้องมีการลงทุนมาก โดยสรุปแล้วระบบเศรษฐกิจแบบผสมจึงเป็นระบบเศรษฐกิจที่มีทั้งการใช้ระบบกลไกราคาหรือระบบตลาดควบคู่กันไปกับระบบกลไกรัฐในการจัดสรรทรัพยากร ระบบเศรษฐกิจแบบผสมของไทย ระบบเศรษฐกิจของไทยในปัจจุบันเป็นแบบผสมแต่ค่อนข้างหนักไปทางด้านทุนนิยมเช่นเดียวกับสหรัฐอเมริกา เยอรมัน ญี่ปุ่น ซึ่งสรุปลักษณะสำคัญเพิ่มเติมดังนี้ 1. รัฐเป็นผู้วางแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม รัฐเป็นผู้วางแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม และเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตและกิจกรรมทางกิจการเศรษฐกิจเฉพาะที่เป็นพื้นฐานทางเศรษฐกิจ เช่น การไฟฟ้า การประปา การรถไฟ การบิน การสื่อสาร เป็นต้น 2. รัฐจัดให้มีการประกันสังคม รัฐจัดให้มีการประกันสังคม มีสวัสดิการผู้ใช้แรงงาน กำหนดค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ จัดสรรจัดสงเคราะห์คนชรา คนพิการ และเด็กกำพร้า และใช้ระบบภาษีในอัตราก้าวหน้า 3. รัฐจะเข้าแทรกแซงการผลิตและการตลาดเมื่อจำเป็น รัฐจะเข้ามาแทรกแซงการผลิตและการตลาดเมื่อจำเป็น เช่น ควบคุมราคาสินค้าเมื่อเกิดภาวะขาดแคลนและประกันราคาข้าวเปลือกเป็นต้น 4. เอกชนมีเสรีภาพในการผลิตและการประกอบกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เอกชนมีเสรีภาพในการผลิตและการประกอบกิจกรรมทางเศรษฐกิจ มีสิทธิ์เป็นเจ้าของทรัพย์สินและปัจจัยการผลิต มีการแข่งขัน มีระบบตลาดและกลไกของราคา กลไกราคากับระบบเศรษฐกิจ กลไกราคาหมายถึงภาวะการเปลี่ยนแปลงในระดับราคาสินค้าและบริการ อันเกิดจากแรงผลักดันของอุปสงค์และอุปทาน เมื่อผู้ผลิตพยายามปรับปรุงการผลิตและการบริการให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค ดังนั้นจะเห็นได้ว่าราคาสินค้าและบริการเป็นตัวแปรสำคัญในการกำหนดอุปสงค์และอุปทาน ตลอดจนเป็นกระบวนการปรับเปลี่ยนราคาให้เข้าสู่จุดดุลยภาพ อุปสงค์ อุปสงค์หมายถึงปริมาณความต้องการการซื้อสินค้าและบริการชนิดใดชนิดหนึ่ง ของผู้บริโภคที่เต็มใจจะซื้อและซื้อมาได้ ณ ระดับราคาต่างๆที่ตลาดกำหนด อันนี้เป็นอุปสงค์ ปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอุปสงค์ 1. ราคาสินค้าและบริการเมื่อสินค้ามีราคาแพงขึ้น ความต้องการของสินค้าและบริการก็จะลดลง 2. รายได้ของผู้บริโภคในกรณีที่เป็นสินค้าปกติ เมื่อผู้บริโภคมีรายได้เพิ่มขึ้น จะบริโภคสินค้าและบริการเพิ่มขึ้น 3. รสนิยมของผู้บริโภค หากรสนิยมในการบริโภคเปลี่ยนแปลงไป จะทำให้การต้องการสินค้าที่เคยใช้อยู่เปลี่ยนแปลงไปด้วย 4. สมัยนิยม ความต้องการปฏิบัติตนให้เหมือนกับคนอื่น ซึ่งเป็นไปตามสมัยนิยม เช่นเสื้อผ้าการแต่งกาย ก็มีส่วนทำให้ตัดสินใจบริโภคมากขึ้น 5. การโฆษณาและเทคนิคการตลาด เป็นสิ่งจูงใจให้ผู้บริโภคตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการเพิ่มขึ้น หรือลดลงด้วย 6. ราคาสินค้าหรือบริการอื่นๆ ที่ต้องใช้ร่วมกันหรือแทนกันได้ เช่นกรณีเมื่อเนื้อหมูราคาแพงขึ้น ผู้บริโภคจะบริโภคหมูลดลง หรืออาจจะหันไปบริโภคไก่ปลาหรือสัตว์น้ำอื่นๆแทน 7. การคาดคะเนการขึ้นลงของราคาของผู้บริโภค หากผู้บริโภครู้ว่าจะมีการปรับขึ้นเงินเดือน ก็อาจจะบริโภคล่วงหน้าไว้ก่อน ทำให้ความต้องการบริโภคราคานั้นสูงขึ้น อุปทาน อุปทานหมายถึงความต้องการจะขายสินค้าหรือบริการของผู้ขาย ณ ระดับราคาต่างๆในระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง เพื่อให้ได้กำไรสูงสุด เมื่อกำหนดให้ปัจจัยอื่นๆคงที่ ปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอุปทาน 1. ราคาของสินค้าเมื่อราคาแพงขึ้น ความต้องการขายก็มากขึ้นด้วย 2. ราคาของปัจจัยการผลิตหรือต้นทุนการผลิต เพราะหากต้นทุนราคา หรือการขนส่งสินค้าสูงขึ้น เพราะราคาน้ำมันแพงขึ้น แต่ราคาสินค้าที่นำไปวางขายไม่เปลี่ยนแปลง จะทำให้ผู้ผลิตอยากขายสินค้าในปริมาณที่น้อยลง เพราะได้กำไรน้อย 3. ราคาสินค้าอื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง เช่น ในกรณีที่ราคาสินค้าอื่นแพงขึ้น อาจมีผลทำให้อุปทานของสินค้าที่ผลิตอยู่ลดลง เช่น เมื่อราคาข้าวโพดแพงขึ้น เกษตรกรอาจปลูกข้าวโพดแทนการปลูกมันสำปะหลัง ซึ่งจะทำให้อุปทานของมันสำปะหลังสูงขึ้น ขณะที่อุปทานของข้าวโพดลดลงเป็นต้น 4. เทคโนโลยีในการผลิตสินค้า เพราะการคิดค้นเทคโนโลยีในการผลิตให้ดีขึ้น อาจทำให้สามารถผลิตสินค้าได้มากขึ้นด้วยต้นทุนเท่าเดิม ก็ส่งผลให้ปริมาณการเสนอขายสินค้าเพิ่มขึ้น 5. การคาดการณ์ในอนาคต เช่นผู้ผลิตคาดว่าเศรษฐกิจจะขยายตัว จากการปรับค่าจ้างหรือรายได้อื่นๆ ผู้ผลิตจะเสนอขายสินค้าในปริมาณที่เพิ่มขึ้น เพราะทราบดีว่าผู้บริโภคย่อมต้องการสินค้าและบริการเพิ่มขึ้นนั่นเอง ดุลยภาพ ในการทำงานของกลไกราคาที่สัมพันธ์กับอุปสงค์และอุปทานนั้น มีผลให้ราคาเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้ตลอดเวลา แต่ถ้าในเวลาใดมีปริมาณอุปสงค์และปริมาณอุปทานเท่ากัน ราคาสินค้าก็จะอยู่นิ่ง หรือที่เรียกว่าเสถียรภาพไม่ปรับขึ้นลดลงอีก เรียกว่าราคาดุลยภาพ ส่วนระดับปริมาณสินค้าและระดับดุลยภาพ เราเรียกว่าปริมาณดุลยภาพ <coughs> ในเรื่องของอุปสงค์อุปทานและดุลยภาพ ขอให้นักเรียนไปได้ศึกษาในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ ในวิชาเศรษฐศาสตร์ก็จะได้ศึกษาละเอียดมากยิ่งขึ้น นั้นในที่นี้ก็พูดคร่าวๆแค่นี้เท่านั้นเอง อันต่อมาวัตถุประสงค์ของการควบคุมราคาของรัฐบาล โดยการควบคุมราคาของรัฐบาลมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือทั้งผู้บริโภคและผู้ผลิต คือ 1. ผู้บริโภค เมื่อเห็นว่าผู้บริโภคได้รับความเดือดร้อน รัฐบาลจะเข้ามาควบคุมให้ราคาสินค้าและบริการที่เห็นว่าจำเป็นต่อการดำรงชีพของผู้บริโภคให้ต่ำกว่าราคาดุลยภาพ เช่นการประกาศควบคุมราคาน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลเป็นต้น 2. ผู้ผลิต เมื่อเห็นว่าผู้ผลิตได้รับความเดือดร้อน ที่ไม่สามารถผลิตและขายได้ในระดับราคาที่เหมาะสม รัฐบาลจึงเข้าควบคุมให้ราคาสินค้าและบริการที่ผู้ผลิตใดนั้นผลิตอยู่ให้สูงกว่าราคาดุลยภาพ วิธีการควบคุมราคาของรัฐบาล วิธีการควบคุม 1. การกำหนดราคาขั้นต่ำ หมายถึงการกำหนดราคาสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่งเอาไว้ไม่ให้ต่ำเกินไป โดยราคาขั้นต่ำนี้จะตั้งไว้สูงกว่าราคาตลาดหรือราคาดุลยภาพ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสินค้าเกษตรที่มีราคาตกจากภาวะล้นตลาด ราคาสินค้าไม่คุ้มต้นทุนการผลิตทำให้เกษตรกรมีรายได้ลดลง รัฐบาลจึงเข้าไปช่วยพยุงราคาสินค้า เช่นกำหนดราคาขั้นต่ำของข้าวเปลือก เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านให้ขายได้ในราคาที่เป็นธรรมเป็นต้น 2. การกำหนดราคาขั้นสูง หมายถึงการกำหนดราคาสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่งเอาไว้ ซึ่งราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดหรือราคาดุลยภาพ การกำหนดราคาขั้นสูงนี้นำมาใช้ช่วยให้ผู้บริโภคสามารถซื้อสินค้าได้ในราคาที่ต่ำลง เพื่อช่วยไม่ให้เกิดภาวะเงินเฟ้อมากเกินไป 3. การเข้าดำเนินการผลิตสินค้าและบริการ โดยที่รัฐบาลเข้าดำเนินการสาธารณูปโภคที่จำเป็นต่อประชากรส่วนใหญ่ เช่น น้ำประปา ไฟฟ้า ไปรษณีย์ รถไฟ เป็นต้น ซึ่งโดยทั่วไปจะดำเนินในรูปของรัฐวิสาหกิจ ซึ่งไม่ใช่การมุ่งกำไรสูงสุด เช่น ต้นทุนการผลิตน้ำประปาสูงกว่าราคาขายเป็นต้น 4. การใช้กฎหมายหรือข้อบังคับ เพื่อปกป้องผลประโยชน์โดยส่วนรวมของประชาชนผู้บริโภค กฎหมายที่ใช้โดยทั่วไปทั้งให้ปฏิบัติตาม เช่น การประกันราคาสินค้าขั้นต่ำ การกำหนดเพดานอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ การประกันราคาสินค้าและบริการเป็นต้น และการห้ามมิให้ปฏิบัติ เช่น ห้ามการกักตุนสินค้า ห้ามค้ากำไรเกินควร และตรากฎหมายต่อต้านการทุ่มตลาดเป็นต้น อันนี้เป็นเรื่องของระบบเศรษฐกิจของไทย ก็โดยสมควรโดยปริมาณย่อๆ ก็ขอให้นักเรียนได้ไปศึกษาในระบบเศรษฐกิจโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการดีที่สุด นั้นก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็ขอให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมต่อไปด้วย เพื่อเป็นการเก็บคะแนนของเรา ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดี